คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันวันเสาร์ครับวันนี้วันที่ 12 ธันวาคมครับ วันหยุดยาวนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับในการหยุดพักผ่อน สำหรับผู้ทำงานก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเช่นเดิมครับนะอาจารย์ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทุกวัน สูตรเรายังคงแปลกๆครับ เมื่อวานนี้ก็ยังคงไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็คือวันเว้นวันนะครับ2 วันก่อนก็เข้ามา ดีเหมือนกันมีสูตรเก่าเล่าใหม่ในชุดเล็กบนเข้ามาที่ให้835นะครับ แต่เมื่อวานนี้เราไม่เข้าครับ ก็เข้าวันเว้นวันนี่แปลกนะ ช่วง 2-3 เดือน ช่วงติดต่อกันเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับ ยาวไปถึง2 เดือนเลยเนี่ยสูตรเราเดินดีมาก เข้าอย่างต่อเนื่องกัน 3-4 วัน 7 วันเลยนะ ติดต่อกันเลยถ้าจะหลุดก็หลุดไป นะแต่ถ้าเวลาเข้าเนี่ยโอ้ยยาวเลยอ่ะ3 วัน 4 วัน 5 วันอ่ะต่อเนื่อง งั้นตามก็ตามง่าย แต่ช่วงอาทิตย์นี้แปลกมากเข้าวันเว้นวันอ่ะวันนี้เข้าพรุ่งนี้ไม่เข้าวันนี้เข้าวันต่อไปเข้าพรุ่งนี้ไม่เข้าอย่างนี้มันก็ลำบากก็แล้วแต่การจะจับทิศทางนะครับนี่คือการวางแนวทางของอาจารย์ นะครับเราก็ต้องดูจังหวะด้วยนะครับอาจารย์ก็เรียนให้ทราบสถิตินะครับว่าเป็นยังไงบ้างสูตรเดี๋ยวนี้ที่อาจารย์ทำเนี่ย เป็นยังไงนะครับของฮานอยเนี่ย มันเดินดีไหม เข้าวันเว้นวันครับช่วงนี้นะ ตามง่ายๆหน่อยเนี่ยก็ต้องบอกกันนะเนาะว่าสูตรเป็นไงแล้วว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิกที่ดูประจำก็คงทราบนะครับเข้าวันเว้นวันวันเว้นวันเลย เอาลองดูเมื่อวานนี้ไม่เข้าวันนี้จะเป็นอย่างไรแต่วันนี้ก็พยายามหาสูตรคำนวณมือมานะยังไม่กลับไปใช้บริการกระทบชนร้อยสูตร วันนี้เราจะเริ่มต้นจากเราจะใช้สูตรวิ่ง2ตัวบนก่อนนะครับเพื่อที่จะเฟ้นหา3ตัวบน แล้วก็ใช้สูตรวิ่งล่างเฟ้นหา2ตัวล่างนะครับ จบในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ2ตัวล่าง3ตัวบน3ตัวบน2ตัวล่าง เราเริ่มจาก3ตัวบนก่อน3ตัวบนเราจะทำยังไง เราจะใช้สูตรวิ่ง2ตัวบนครับ นะเพื่อที่จะหาตัววิ่ง2ตัวบนนะ2ตัวบนมาจับกับวินร้อยสูตรเราก็จะได้2ตัวบนแล้วก็เอาที่เหลือนั้นมาจับเป็น3ตัวบน ก็ได้เป็นทั้งหมด35ชุดนะครับแต่อาจารย์จะโชว์ให้เห็นอยู่6ชุด แค่นั้นครับ แต่2ตัวบนเนี่ยเราจะใช้วิ่งบนไปจับ กับตัววินกระทบร้อยสูตรแล้วกันนะครับเอาละครับ เราจะเริ่มจาก วิ่ง2ตัวบนสถิติ5งวดครับ เราใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนี่นะครับผลการออกหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง2ขีดนี่แหละ ผลรวมไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมอาจารย์เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วไปบวกกับตัวเลขคงที่เลข2กับเลข3ครับ บวกแล้วถ้าตัวเลขมันเป็น2หลักเอาหลักหน่วยหลักเดียวครับ งวดแรก 5บวก5ครับหลักร้อยเป็น10นี่นะครับบวก2ไป12เอาเลข2ครับ2บวก5บวก3ได้5ครับ2กับ5วิ่งบนเข้าไหม9 2 9 9 9 2 9นะเห็นไหมเลข9เลข2ครับขอโทษครับเข้าในตำแหน่ง10บน ถูกต้องเนาะ หลังงวดต่อไปหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง9 2 18บวก2เป็น20ใช้เลข0 0บวก3ได้3งวดต่อมาออกอะไรครับ3 2 0ทั้ง0และกับ3ครับเข้ามาทั้งคู่เลยนะ นี่สวยงามจัง หลักร้อยหลักหน่วย ต่อมาครับ3 2เป็น6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 8กับ1ครับ ออก0 4 1เห็นเลข1ครับเข้าตำแหน่งหน่วยบน วันนี้0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 2กับ5ครับ ออก8 3 5เอานะครับเลข5เข้าในตำแหน่งไหนครับหน่วยบน4งวดแล้วนะครับยังไม่พลาดงวดที่5เมื่อวานนี้เป็นยังไง8 2 16เดินหน้า2ไป18ได้เลข8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 8กับ1ครับ ออกอะไรครับ5 5 1เลข1ครับเข้าหน่วยบน โอเคนะเรียบร้อยแล้วครับ5งวดถูกต้องเนาะ เมื่อวานนี้ออกอะไรครับ5 5 1 4 8เนาะ นี่นะครับ เลข2เข้า929เลข0กับ3เข้า320นะครับ เลข1เข้า041นะครับเลข5เข้า835นะครับแล้วก็เลข1เข้า551นะ งวดที่จะถึงเป็นอย่างไรบ้างเอามาชมกัน หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับเมื่อวานนี้551นะครับเราจะเห็นว่าเลข5นะครับ บวกกัน2ครั้งได้เลข10ใช่ไหมครับเดินหน้า2เป็น12เอาเลข2ครับ2บวก3ได้เลข5 2กับ5ครับ กันไว้เลยเลขเบิ้ลเนี่ยกลัวจังเลยมาบ่อยทุกวันฮานอยไม่นอยไหนก็นอยนั้นนะครับ2 2 5 5นะเลขตองเลขเบิ้ลเลขหามเลขเบิ้ลอย่าให้ขาดสำหรับฮานอย ไม่พิเศษก็ VIP หรือว่า ธรรมดานะ3อย่างอีกอย่างก็มีอย่างใดอย่างหนึ่ง มีช่วงอาทิตย์ก่อนหน้านั้นมันไม่มา แต่ช่วงอาทิตย์นี้มาเนี่ยมาตามกันใน5วันนะครับที่อาจารย์เห็นนะ ไม่ธรรมดาเลยล่ะ ว่าอาจารย์เป็นคนที่แบบว่าคัดเลขเบิ้ลออกแต่เจอเลขเบิ้ลประจำเลยแบบโอ้โห คือเวลาเราวิ่งใช่ไหมเราวิ่งเนี่ยถ้าเจอเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนี่ยเสียเปรียบมากไม่ได้เลยนะ ถูกไหมครับอัตราความน่าจะเป็นมันลดครึ่งครึ่งเลยนะ แทนที่เราจะมีตัวเลือก3ตัวถูกแต่เข้าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้สถิติถูกไหมกลับกลายเป็นเหลือ2เหลือ1อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ ถูกไหมครับนั่นคือการนี้ตามวิชาหลักวิชาสถิติคณิตศาสตร์นะ เอา คราวนี้เราได้เลข2กับเลข5มาจับกันเนี่ยเราก็ได้เป็น2 5 2 9 2 3 2 0 2 6 2 1อาจารย์จะเน้นไปที่25กับ20 ชุดหลังนี่เลข5จะได้ไป59 53 50 56 51นะครับเน้นที่59กับ56ตัวกันนิดๆนะ93ไป ชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ได้แค่4ชุดนั่นแหละ4ตัวแรกเน้นๆ2593 3ตัวบนก็เอามาจับกันนิดนึงครับก็เรียงไปเลยถ้าเรียงตามนี้ได้35ชุดนะ259 253 250 9 593 590แล้วก็930เรียบร้อย6จุดแคปหน้าจอไว้เลยครับสำหรับ3ตัวบน เดี๋ยวไปดู2ตัวล่างกันต่อเลย2ตัวล่างครับเริ่มต้นที่สูตรใช้ไหนครับ เราจะใช้หลักวิ่งล่างนะหาวิ่งล่างก่อน สถิติ5งวด หลักร้อยหลักสิบ10ล่าง3หลักร้อยสิบ10ล่างบวก5และ2คงที่เอาละครับ มาดูกันบวกกันแล้วก็ได้เนี่ยได้ในช่องสี่เหลี่ยมนี่แหละอาจารย์เขียนไว้แล้วนะครับ5 5เป็น10บวก8เป็น18นี่เนาะบวก5เป็น23ได้เลข3 3บวก2ได้5 3กับ5ออก30วิ่งล่างนะ303เข้าตำแหน่ง10ล่าง คนแรก ต่อมาครับ9บวก2เป็น11บวก3เป็น14บวก5เป็น19ได้เลข9 9เดินหน้า2เป็น11ได้เลข1 9กับ1ออก98 9เข้า10ล่าง2งวดผ่าน วันนี้ครับ3บวก2บวก9เป็น14เดินหน้า5เป็น19ได้เลข9กับเลข1เหมือนเดิมครับ ออกอะไรครับ1 0 1เข้าโอ้10ล่างมี3งวดแล้วนะ ไปปักหลัก10ล่างดีไหมสูตรนี้0บวก4บวก1เป็น5เดินหน้า5เป็น10ใช้เลข0 0บวก2ได้2 0กับ2ครับ10ล่างไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่10ล่างเลยสิครับเพราะว่าอะไรครับมันเข้า2ตัวล่างเลยครับ0 2 2ตรงๆเลย งวดที่4สวยงาม งวดเมื่อวานเป็นยังไง8บวก3บวก0เป็น11เดินหน้า5เป็น16ได้เลข6 6บวก2เป็น8 6กับ8แน่งวดนี้ออก48ครับ8เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง นะมาพลิกไปหน่วยล่างแล้วสินี่ เขาเลยใช้เป็นวิ่งล่างดีกว่าครับ งวดที่จะถึงนี่เป็นยังไงหลักร้อยหลักสิบหลักสิบล่าง5 5เป็น10บวก4 14เดินหน้า5เป็น19ได้เลข9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 9กับ1นะครับแต่ที่สำคัญนะอาจารย์จะพลิกกลยุทธ์นิดหนึ่ง9กับ1นะแต่อาจารย์จะเน้นตัวเลข2วันนี้2จะมาดีนะครับดู ตัวเลขอื่นประกอบกันแล้ว บางคนชอบ91ก็91ยาวเลยนะสำหรับชุดล่างนะแต่อาจารย์ชอบเลข2ขอเอา2มาแทรก9นะ ขอเอาเลข2มาแทรกเลข9อาจารย์จะอิงตามบินร้อยสูตร1 2 9 5 6 0 7เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเลขดังนี้ครับ1 2 1 9 1 5 1 6 1 0 1 7เน้นไปที่12กับ16 29 25 26 20 27เน้นไปที่ 29 กับ 20 ส่วนตัวกันก็ขอเป็นเช่นเดิมครับชุดแรก 95 96 56 เน้นที่ 95 ครับ นี่คือชุดล่างนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย